สวัสดีครับ ผมพี่โจ้นะครับหรือสมชายฐานวดี ก็ อยากจะมาพูดเกี่ยวกับดนตรีสักนิดหนึ่งนะครับ ดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ ถือว่า มีอิทธิพลสำคัญต่อผู้คนเป็นอย่างมากและมีอิทธิพลสำคัญต่อโลกนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราจะเห็นว่าดนตรีเนี่ยมีอยู่ทุกที่นะครับ ดนตรีมีทุกที่แล้วก็ สำหรับคนที่รักดนตรีและคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักดนตรีเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและเป็นโอกาสพิเศษมากเพราะว่า เวลาที่เราอยู่คนเดียวเวลาที่เราไม่มีใครหรือเราไม่มีเพื่อนดนตรีก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนให้กับเราได้เราสามารถหยิบกีตาร์มาหนึ่งตัวแล้วก็ลุกขึ้นมาเล่นแล้วก็บรรเลงเพลงที่เราชอบเพลงที่เราโปรดปรานและสิ่งเหล่านั้นก็สามารถทำให้จิตใจของเราสงบหรือทำให้เรารู้สึกมีความอ่อนโยน มากขึ้นนะครับในเรื่องของดนตรีและสำหรับคนที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นนักดนตรีคนที่สนใจเรื่องดนตรี และกำลังจะเป็นมือกีตาร์อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ เป็นโอกาสที่ดีและรู้สึกดีใจด้วยนะครับในการที่ ใฝ่ฝันมีความปรารถนาอยากจะเป็นนักดนตรี เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ได้ทำแต่ถ้าหากว่าเราอยากทำแล้วเราได้ทำนี่เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับตัวผมเองก็ เป็นคนที่ชอบในเรื่องของดนตรีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับตอนเด็กๆผมก็ชอบร้องเพลงชอบอะไรเล่นกีตาร์ไม่ได้ผมก็ไปนั่งเล่นกับเขาไปนั่งฟังเขาเล่นจนกระทั่งรู้สึกว่าอยากจะเล่นเป็นแล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นมือกีตาร์นะครับแล้วก็เมื่อมาถึงช่วงที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เริ่มที่จะสนใจในการฝึกหัดกีตาร์นะครับเป็นวัยรุ่นแล้วก็ฝึกหัดอย่างจริงจังมากขึ้นจนกระทั่งได้มีโอกาสไปเรียนเพิ่มเติมนะครับไปเรียนเพิ่มเติมในเรื่องทฤษฎีในเรื่องอะไรต่างๆที่จำเป็นสำหรับดนตรีนะครับแล้วก็มีโอกาสออกไปเล่นอาชีพนะครับไปกับเพื่อนๆเนี่ยแหละเล่นอยู่ต่างจังหวัดก็เล่นอาชีพเล่นตามผับตามบาร์อะไรต่างๆแล้วก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาศัย จำคนที่เก่งกว่าเรานะครับแล้วก็ศึกษาเทคนิคจากเขาจนในที่สุดก็เราก็สามารถเล่นได้อย่างที่เขาเล่นนะครับดังนั้น ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนนะครับที่ สนใจและอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องดนตรีเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามขอรายละเอียดมาตามเว็บไซต์ที่ปรากฏนี้ได้นะครับซึ่งตัวผมเองก็ยินดีที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ต่างๆที่มีนะครับให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆนะครับเพื่อที่จะนำไปพัฒนาตนเองให้เป็นมือกีตาร์ที่ดีต่อไป นะครับดังนั้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆและน้องๆนะครับก็สวัสดีครับ